สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ เข้ามาพบกับช่องพลายน้ำเพชรมงคลนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นกิจวัตรประจำวันเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ ตอนนี้นะคะพ่อพลายน้ำเพชรของเรานะคะ ก็ได้สองเดือนสามวันแล้วนะคะ เราก็มาดูความซุกซนนะคะของพ่อพลายน้ำเพชรกับควานจอยกันนะคะ ว่าจะซนขนาดไหนนะคะ ดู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 มียกขาหลังอีกนะ โอ้โหโอ้ล้มทั้งคนทั้งช้างไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะได้เปรียบช้างล้มแล้วลุกไม่ขึ้นนะ ช้างล้มแล้วลุกไม่ขึ้นนะ โอ้ เก่ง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  วันนี้จะเสร็จกี่โมงคะทำความสะอาดคะควานจอย อ่ะเอาไปทำความสะอาดแล้วลืมแล้ว เก็บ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  เก็บ ไม่ได้ ทำ ดาวกอดไว้ดาวกอดกอดกอด คิดว่าจะมิดเหรอคิดว่าจะมิดเหรอไม่เล่นด้วยก็ได้ กินนมก่อน แกล้งแม่ดีกว่า กินนมก่อน เอ้ยจังหวะนี้นะคะ ก็เลยเป็นช่วงจังหวะที่ควานจอยนะคะจะได้ทำความสะอาดพื้นที่นะคะในตอนเช้านะคะก็บรรยากาศก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ไม่ไม่หนาวมากนะคะแล้วก็ไม่ไม่เย็นมากเนาะ กำลังพอดีเลยนะคะประมาณสักยี่สิบห้าองศานะคะ โอ้โหมีความสุขในการทานนมนะคะทั้งอยากเล่นก็อยากเล่นนะคะทั้ง หิวก็หิวนะคะ คอยดูโวยวายให้แม่นะคะแม่แม่แม่ บ้านสามสาวตอนนี้นะก็ไม่มีควานเนาะก็จะมีควานจอยเพียงคนเดียวนะคะที่ดูแลช้างถึงสี่เชือกนะคะการันตีเลยนะคะว่าผู้ชายอกสามศอกยังยอมแพ้นะคะ เนื่องจากว่าเรานะคะต้องทำพื้นที่ให้สะอาดทุกวันนะคะเช้าเย็นเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เอาช้างไปล่ามที่อื่นนะคะแม่แม่ขาเราล่ามอยู่บ้านหลังนี้นะคะทั้งวันทั้งคืนเลยเนาะก็พอพ่อพายนะคะโตสักหน่อยนะคะเราก็จะพาพ่อพายน้ำเพชรมงคลนะคะออกเดินเล่นนะคะ ก็ได้แค่ใกล้ๆเนาะเพราะว่าน้องก็ยังเด็กมากเลยนะคะ ตัวนี้เติมพลังก่อนนะ ควานจอยจะเก็บทันไหมนะ เรามาลุ้นกันนะว่าตอนนี้พ่อพายน้ำเพชรมงคลนะคะกำลังเติมพลังเพื่อที่จะ ไปสู้กับควานจอยนะคะ ไปแล้วเติมพลังแล้วมีแรงแล้วตอนนี้นะคะ ก็มุ่งหน้านะคะ ตรง ตรงไปหาควานจอยนะคะ ยังจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จัดการแล้วมาช่วยกันดีกว่านะ จะได้เสร็จเร็วๆนะ น้ำเพชรบอกว่าเดี๋ยวผมช่วยเองครับมาผมจับแล้วตอนนี้ผมก็จะจะช่วยเองนะครับโอ้โห จะเก่งอะไรปานนั้นน้ำเพชร แย่งกันตอนนี้แย่งแย่งอุปกรณ์ทำความสะอาด ไม่เสร็จหรอกวันนี้ อือ ผมช่วยเองครับผมช่วยได้นะครับ ผมช่วยได้นะคะให้ผมช่วยดีกว่าครับ ผมช่วยดีกว่าครับผมเก่งนะครับผมทำเป็นครับผมทำเป็นนะครับผมทำเป็นนะครับโอ้โหผมชอบนะครับงานนี้เป็นงานถนัดผมเลยนะครับ ไม่ได้ช่วยนะคะ ช่วยก่อกวนนะคะไม่ได้ช่วยทำความสะอาดดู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  เอามานี่ผมจะเก็บตรงนี้ตรงนี้ยังไม่สะอาดเลยเอามานี่ เอามานี่ตรงนี้ยังไม่สะอาดเลยเอามานี่ ดูความพยายามของน้ำเพชรมงคลนะคะ อือ ชนแรงตอนนี้โมโหและไม่ได้อุปกรณ์ เพี้ยไปหนึ่งทีเดินตีตูด ชนซะเลย ไม่ให้ไม่ให้เก็บก็ชนซะเลย ตอนนี้นะคะผ่านไปหกนาทีนะคะ ความสะอาดก็ยังไม่เสร็จนะคะ ในแต่ละวันนะคะ เราก็จะ สู้รบปรบมือกับน้ำเพชรมงคลนะคะ จนจนบางวันเนาะแขนควานจอยไหนดูแขนหน่อยถลอกเลยนะคะ มีเลือดมีบาดแผลนะคะ นี่นะคะ ก็ โดนพ่อพายน้ำเพชรมงคลนะคะ ชนนะคะ ชนใส่เหล็กเนาะบางทีช่วงจังหวะที่ ที่ไม่ได้ระวังนะคะ ก็ ต้องเจ็บตัวกันไปนะคะ ดูนะคะ กว่าจะโตนะคะแม่แม่ขาควานจอยก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางนะคะ ก็คงจะไม่มีแรงสู้กับน้ำเพชรมงคลได้ ขนาดนี้นะคะ เฮ้ออุ๊ย
โหนก เออมึนเลย มาขวัญเอ่ย
เจ็บไม่เจ็บนั่น
เด็กดื้อเด็กซนไง
เอาแล้วไปทำทำไมเสาน่ะ
ก็โมโหอ่ะ
เอา เอา
เออ ก็โมโหอ่ะ
เอาถึงกับหัวชนเสาเลย
ดังปัง โหกดังปัง
เอาเกิดอะไรขึ้นน้ำเพชรมงคลโมโหให้เสา
โมโหอีกแล้วโมโหอีกแล้ว
โมโหให้เสา เออควานจอยตัดเสาต้นนี้ออกเถอะมันเกะกะลูกอ่ะ
เอาเอา เอา ตัวมันขาขา ไปไม่ได้ เหนื่อยยังเอาละเอาละเหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
ขาสั้น ขาสั้น
เอาละเอาเอา
บอกแข็งแรงนะดึงจากลมมันก็ลมเลย
เอา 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 เอาโอ๊ย เอา ขาสั่นๆขึ้นมาเร็วเถอะหยุด
ได้เลยหลวงพี่เออ เฮ็ดน้อง
ช้างหยุด
เนี่ย
ช้างหยุด
เนี่ยบอกอย่าเฮ็ดน้อง
หาเป็ด หยุด หยุด เออหยุด หยุด
บาก็ยังเฮ็ดน้องน้องน้องเย็บเลย
หยุด
อันนี้นะคะก็เป็นเรื่องปกติชีวิตประจำวันนะคะ ระหว่างควานจอยกับพ่อพายน้ำเพชรมงคลนะคะ
แถวนี้มันเกะกะ
เสาร์นี้เกะกะ
แถวนี้มันเกะกะ แถวหน้าเจอกัน ตอนนี้มันเกะกะแถวหน้าเจอกัน เฮ้ย
หาเรื่องแม้กระทั่งม้ายูนิคอร์น
เสร็จไหมเนี่ย เสร็จไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่าวันนี้จะเสร็จหรือเปล่านะคะแม่แม่ขาก็เป็นกำลังใจให้ช่องพลายน้ำเพชรมงคลของเราด้วยนะคะ
เดี๋ยว
ก็ ฝากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะคะแม่แม่ขาคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันเข้ามานะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อพายน้ำเพชรมงคลของเรานะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ